สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด สนทนาภาษาเมียนมา
မြန်မာစကားပြောဆိုခြင်း
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่า ชุด สนทนาภาษาเมียนมา ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตุสาหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาสยามะสยามะ
မင်္ဂလာပါရှင်ဒီချမ်းသူစားနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ 47 นะครับนำเสนอเรื่องการสมัครขึ้นทะเบียนที่งานประกันสังคมครับ
คำว่าประกันสังคมภาษาเมียนมาพูดว่าလူမှုဖူလုံရေးလူမှု
ก่อนจะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ประกันสังคม
လူမှုဖူလုံရေးအာမခံလူမှုဖူလုံရေးအာမခံ
ทำ
လုပ်လုပ်
หรือสมัคร
လျှောက်လျှောက်
เมื่อก่อนหรือก่อนอื่น
အရင်အရင်
ใหม่
အသစ်အသစ်
ผู้ประกันตนหรือผู้เอาประกัน หรือผู้เอาประกัน
အာမခံရယူသူအာမခံရယူသူ
ขึ้นทะเบียน
မှတ်ပုံတင်မှတ်ပုံတင်
แบบฟอร์มใบสมัคร
လျှောက်လွှာပုံစံလျှောက်လွှာပုံစံလျှောက်လွှာပုံစံ
กรอก
ဖြည့်ဖြည့်
ภาษาไทย
ထိုင်းစာထိုင်းစာ
เขียน
ရေးရေး
นายจ้าง
အလုပ်ရှင်အလုပ်ရှင်
หรือว่า ถ้าไม่อย่างนั้น
ဒါမှမဟုတ်ဒါမှမဟုတ်
มีมาด้วย หรือพามาด้วย
ပါလာပါလာ
เพื่อน
သူငယ်ချင်းသူငယ်ချင်း
ใบอนุญาตทำงาน
အလုပ်လုပ်ခွင့်လက်မှတ်အလုပ်လုပ်ခွင့်လက်မှတ်
สำเนา
မိတ္တူနိုင်ငံကူးလက်မှတ်စာအုပ်နိုင်ငံကူးလက်မှတ်စာအုပ်
บัตรประจำตัวประชาชน
အမျိုးသားမှတ်ပုံတင်ကတ်အမျိုးသားမှတ်ပုံတင်ကတ်
หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจ
ကိုယ်စားလှယ်လွှဲစာကိုယ်စားလှယ်လွှဲစာ။
ด้านนั้นหรือด้านโน้น
ဟိုဘက်ဟိုဘက်
หมายเลขคิวหรือลำดับหมายเลข
အမှတ်စဉ်လက်မှတ်အမှတ်စဉ်လက်မှတ်
เอาหรือได้ไป
ယူယူ
เรียก
ခေါ်ခေါ်
รอ คุณผู้ฟังครับ เรามาเข้าสู่บทสนทนากันเลยนะครับ จะสมัครทำประกันสังคมได้ที่ไหนครับ
လူမှုဖူလုံရေးအာမခံလုပ်ဖို့ဘယ်မှာလျှောက်ရမလဲခင်ဗျ
เมื่อก่อนเคยสมัครไหม หรือสมัครใหม่
အရင်ကအသစ်လျှောက်တာလား
ไม่เคยสมัครประกันสังคมเลยสักครั้งครับ
လူမှုဖူလုံရေးအာမခံတခါမှမလျှောက်ဖူးပါဘူး
จะต้องกรอกแบบฟอร์มขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สปส. 1-03 ก่อน 1-03 ก่อน
အာမခံရယူသူမှတ်ပုံတင်တဲ့လျှောက်လွှာပုံစံစပေါစော103မှာအရင်ဖြည့်ရမယ်
ต้องเขียนเป็นภาษาไทยหรือเปล่า
ထိုင်းစာနဲ့ရေးရထိုင်းစာနဲ့ရေးရမလား
จะต้องเขียนเป็นภาษาไทย มีนายจ้างคนไทยหรือคนที่เขียนภาษาไทยได้มาด้วยไหม
ထိုင်းစာနဲ့ရေးရမယ်။ထိုင်းအလုပ်ရှင်ဒါမှမဟုတ်ထိုင်းစာရေးတတ်တဲ့သူပါလာသလား
มีเพื่อนที่เขียนภาษาไทยได้มาด้วยครับ
ထိုင်းစာရေးတတ်တဲ့သူငယ်ချင်းပါလာတယ်
ขอสำเนาใบอนุญาตทำงานกับสำเนาหนังสือเดินทางของคนที่จะสมัครประกันสังคมค่ะ
အာမခံလျှောက်မဲ့သူရဲ့ကူးလက်မှတ်စာအုပ်မိတ္တူပေးပါ
ครับ นี่ครับ
ဟုတ်ကဲ့ဒီမှာပါ
แล้วสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายจ้างกับหนังสือมอบอำนาจล่ะ มีมาด้วยไหม
အလုပ်ရှင်ရဲ့အမျိုးသားမှတ်ပုံတင်ကတ်မိတ္တူနဲ့တင်ကတ်မိတ္တူနဲ့ကိုယ်စားလှယ်လွှဲစာကောပါလာသလား
ครับ นี่ครับ
ဟုတ်ကဲ့ဒီမှာပါ
ถ้ากรอกใบสมัครเสร็จให้ไปหยิบบัตรคิวที่ตรงโน้นแล้วรอเรียกค่ะ
လျှောက်လွှာပုံစံကိုဖြည့်ပြီးရင်ဟိုဘက်လက်မှတ်ယူပြီးခေါ်တာကိုစောင့်ပါ။
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคแรก จะสมัครทำประกันสังคมได้ที่ไหนครับ
လူမှုဖူလုံရေးအာမခံလုပ်ဖို့ဘယ်မှာလျှောက်ရမလဲခင်ဗျမှာလျှောက်ရမလဲခင်ဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ประกันสังคม ทำ เพื่อ จะที่ไหน สมัคร ได้ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าလူမှုဖူလုံရေးအာမခံ
สถานี
ประกันสังคมเล่แปลว่าทำโพ่เป็นคำบุพบทแปลว่าเพื่อเบมามาเล่เป็นคำแสดงคำถามโดยจะมีคำกริยาอยู่ระหว่างคำเบมากับมาเล่แปลได้ว่าจะที่ไหนเช่าแปลว่าสมัครย่าแปลว่าได้หรือได้รับคิมย่าคำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะสมัครทำประกันสังคมได้ที่ไหน
လူမှုဖူလုံရေးအာမခံလုပ်ဖို့ဘယ်မှာလျှောက်ရမလဲခင်ဗျ
ประโยคต่อไปนะครับ เมื่อก่อนเคยสมัครไหม หรือสมัครใหม่
အရင်ကလျှောက်ဖူးသလားအသစ်လျှောက်တာလား
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้
သလားအသစ်လျှောက်တာလား
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า เมื่อก่อน สมัคร เคยทำ ไหม ใหม่ สมัคร ใช่ไหม
ในประโยคนี้คำว่าအရင်แปลได้ว่าเมื่อก่อนหรือก่อนอื่นกะเป็นคำวิภัตติที่ใช้ตามหลังคำนามเพื่อแสดงสถานะประธานของประโยคไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้เช่าแปลว่าสมัครผู้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาตามหลังคำกริยาหลักใช้ในความหมายที่ว่าเคยทำตะล่าเป็นคำลงท้ายประโยคคำถามที่มีกริยาแปลได้ว่าไหมอติแปลว่าใหม่ตาใช้ตามหลังคำกริยาแปลว่าการที่หรือคำถามที่ไม่มีกริยาแปลได้ว่าใช่ไหมใช่หรือเปล่านะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนเคยสมัครไหม หรือสมัครใหม่
ภาษาเมียนมาพูดว่าအရင်ကလျှောက်ဖူးသလားအသစ်လျှောက်တာလား
ครับ ไม่เคยสมัครประกันสังคมเลยสักครั้งครับ
လူမှုဖူလုံရေးအာမခံတခါမှမလျှောက်ဖူးပါဘူး
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ประกันสังคม แม้แต่ครั้งเดียว ไม่ สมัคร เคยทำ เคยทำ
ในประโยคนี้คำว่า လူမှုဖူလုံရေးအာမခံแปลได้ว่าประกันสังคม ตะคามะแปลได้ว่าแม้แต่ครั้งเดียว มะบูเป็นรูปแบบการปฏิเสธโดยนำคำกริยามาใส่ระหว่างคำว่ามากับบูแปลได้ว่าไม่ เช่าแปลว่าสมัคร ผู้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักใช้ในความหมายที่ว่าเคยทำ ป่าเป็นคำแสดงความสุภาพนะแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เคยสมัครประกันสังคมเลยสักครั้งครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าလူမှုဖူလုံရေးအာမခံတခါမှမလျှောက်ဖူးပါဘူး
ประโยคต่อไปนะครับ จะต้องกรอกแบบฟอร์มขึ้นทะเบียน
ပါဘူး
ประโยคต่อไปนะครับ จะต้องกรอกแบบฟอร์มขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สปส. 1-03 ก่อน
အာမခံရယူသူမှတ်ပုံတင်တဲ့လျှောက်လွှာပုံစံစပစော103မှာအရင်ဖြည့်ရ
ตรงๆจะได้ว่า ผู้เอาประกันขึ้นทะเบียน ที่แบบฟอร์มใบสมัคร สปส. 1-03 ที่ก่อนอื่น กรอก ได้ จะ
ในประโยคนี้คำว่า อาမခံရယူตัวว่าผู้เอาประกัน မှတ်ပုံတင်แปลได้ว่าขึ้นทะเบียน แต่เป็นคำขยายคำนามโดยจะมีคำกริยาหรือวลีกริยาอยู่ข้างหน้าคำแต่เพื่อขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังคำแต่แปลได้ว่าที่ซึ่ง แปลได้ว่าแบบฟอร์มใบสมัคร มาเป็นคำแสดงตำแหน่งสถานที่และเวลาใช้ตำหลังคำนามแปลได้ว่าณ ที่เมื่อ ဖြည့်แปลว่ากรอกหรือเติมให้เต็ม เติมให้เต็ม แม่ เป็นคำลงท้ายประโยคบอกเล่าในบริบทอนาคตตามหลังคำกริยาแปลได้ว่าจะนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะต้องกรอกแบบฟอร์มขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สปส. 1-03
ภาษาမြန်မာพูดได้ว่าအာမခံရယူသူမှတ်ပုံတင်တဲ့လျှောက်လွှာပုံစံစပစော103မှာအရင်ဖြည့်ရမယ်
ประโยคต่อไปนะครับ ต้องเขียนเป็นภาษาไทยหรือเปล่า
ထိုင်းစာနဲ့ရေးရမလား
หรือเปล่า
ထိုင်းစာနဲ့ရေးရမလား
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ภาษาไทย กับ เขียน ได้ จะไหม
ในประโยคนี้คำว่าไทยสาแปลได้ว่าภาษาไทย แน่ได้ว่า และ กับ เย่แปลได้ว่า เขียน มาล่าเป็นคำแสดงคำถามที่มีกริยาสำหรับอนาคต แปลได้ว่าจะไหมนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องเขียนเป็นภาษาไทยหรือเปล่า
พูดเป็นภ
ไทยหรือเปล่า
าษาเมียนมาได้ว่าထိုင်းစာနဲ့ရေးရမလား
ประโยคต่อไปนะครับ จะต้องเขียนเป็นภาษาไทย มีนายจ้างคนไทยหรือคนที่เขียนภาษาไทยได้มาด้วยไหม
ထိုင်းစာနဲ့ရေးရမယ်ထိုင်းအလုပ်ရှင်ဒါမှမဟုတ်ထိုင်းစာရေးတတ်တဲ့သူပါလာသလား
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ภาษาไทย กับ เขียน ได้ จะ ชาวไทย นายจ้าง หรือว่า ภาษาไทยว่า ภาษาไทย เขียน ทำเป็น ที่ คน มีมาด้วย ไหม
ในประโยคนี้คำว่าไทยหมายถึงประเทศไทยหรือชาวไทยอโลชินแปลว่านายหรือว่าแต่เป็นคำกริยาช่วยเพื่อใช้ในความหมายที่ว่าสามารถทำเป็น ตูแปลได้ว่าคนหรือบุคคล ปาลาแปลได้ว่าพามาด้วยหรือมีมาด้วยหรือมีมาด้วยนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะต้องเขียนเป็นภาษาไทย มีนายจ้างคนไทย หรือคนที่เขียนภาษาไทยได้มาด้วยไหม
ภาษาမြန်မာพูดว่าထိုင်းစာနဲ့ရေးရမယ်ထိုင်းအလုပ်ရှင်ဒါမှမဟုတ်ထိုင်းစာရေးတတ်တဲ့သူပါလာသလား
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อไปนะครับ มีเพื่อนที่เขียนภาษาไทยได้มาด้วยครับ
ထိုင်းစာရေးတတ်တဲ့သူငယ်ချင်းပါလာတယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ภาษาไทย เขียน แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ภาษาไทย เขียน ทำเป็น ที่ เพื่อน มีมาด้วย
ในประโยคนี้คำว่าသူငယ်ချင်းแปลว่าเพื่อน แต่เป็นคำเติมหลังคำกริยาคำถามไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเพื่อนที่เขียนภาษาไทยได้มาด้วยครับ
ภาษาမြန်မာพูดได้ว่าထိုင်းစာရေးတတ်တဲ့သူငယ်ချင်းပါလာတယ်
ประโยคต่อไปนะครับ ขอสำเนาใบอนุญาตทำงาน กับสำเนาอนุญาตทำงาน กับสำเนาหนังสือเดินทางของคนที่จะสมัครประกันสังคมค่ะ
အာမခံလျှောက်မဲ့သူရဲ့အလုပ်လုပ်ခွင့်လက်မှတ်မိတ္တူနဲ့နိုင်ငံကူးလက်မှတ်စာအုပ်မိတ္တူပေးပါ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ประกัน สมัคร ที่จะ คน ของ งาน มีสิทธิ์ในการทำงาน เอกสาร สำเนา กับ หนังสือเดินทาง สำเนา ให้ ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าอามาคาแปลได้ว่าประกันหรือรับรองให้ แม่เป็นคำแสดงส่วนขยายของคำนามในบริบทอนาคต ข้างหน้าของคำแม่จะมีคำกริยาหรือวลีกริยาที่ใช้เป็นขยายความหมายของใครได้ว่าที่ที่จะหรือซึ่งจะ แย่เป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของแปลได้ว่าของ อโลแปลว่างาน แล้วไก่ขวิแปลว่ามีสิทธิ์ในการทำงาน และมะแปลว่างาน แล้วไก่ขวิแปลว่ามีสิทธิ์ในการทำงาน และมะแปลว่าใบหรือเอกสาร ไม่ดูแปลว่าสำเนา ในงานกู้และมะสาโอแปลว่าใช้ลงท้ายประโยคขอร้องหรือคำสั่งอย่างสุภาพสื่อได้ว่าทำเถอะนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอสำเนาใบอนุญาตทำงาน กับสำเนาหนังสือเดินทางของคนที่จะสมัครประกันสังคมค่ะ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าอาม่าคันလုပ်ခွင့်လက်မှတ်မိတ္တူနဲ့နိုင်ငံကူးလက်မှတ်စာအုပ်မိတ္တူပေးပါ
ประโยคต่อไปนะครับ ครับ นี่ครับ
ဟုတ်ကဲ့ဒီမှာပါ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ใช่ครับ ที่นี่
ในประโยคนี้คำว่า คำว่า ဟုတ်ကဲ့เป็นคำตอบรับประโยคแปลได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะ ดีมาแปลได้ว่าที่นี้ อาจจะสื่อได้ว่าสิ่งนี้นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ นี่ครับ ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ นี่ครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဟုတ်ကဲ့ဒီမှာပါ
ประโยคต่อไปนะครับ แล้วสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายจ้าง กับหนังสือมอบอำนาจล่ะ มีมาด้วยไหม
အလုပ်ရှင်ရဲ့အမျိုးသားမှတ်ပုံတင်ကလွှဲစာကိုပါလာသလား
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า นายจ้างของ บัตรประจำตัวประชาชน สำเนา กับ หนังสือมอบอำนาจ ก็ด้วย มีมาด้วย ไหม
ในประโยคนี้အမျိုးသားမှတ်ပုံတင်ကတ်แปลได้ว่าบัตรประจำตัวประชาชน โกสเลลวยสาแปลได้ว่าหนังสือมอบอำนาจ ก็เป็นคำแสดงความมีส่วนร่วมใช้ในประโยคคำถามเท่านั้นแปลได้ว่าก็ด้วยเหมือนกันนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายจ้างกับหนังสือมอบอำนาจล่ะ มีมาด้วยไหม
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าအလုပ်ရှင်ရဲ့အမျိုးသားမှတ်ပုံတင်ကတ်ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าအလုပ်ရှင်ရဲ့အမျိုးသားမှတ်ပုံတင်ကတ်မိတ္တူနဲ့ကိုယ်စားလှယ်လွှဲစာကိုပါလာသလား
ประโยคต่อไปนะครับ ครับ นี่ครับ
ဟုတ်ကဲ့ဒီမှာပါ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ค่ะဒီမှာแปลว่าที่นี่อาจจะสื่อได้ว่าสิ่งนี้นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ นี่ครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဟုတ်ကဲ့ဒီမှာပါ
สถานีวิทยุศึกษา สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคสุดท้ายนะครับ ถ้ากรอกใบสมัครเสร็จ ให้ไปหยิบบัตรคิวที่ตรงโน้น แล้วรอเรียกค่ะ
လျှောက်လွှာပုံစံကိုဖြည့်ပြီးရင်ဟိုဘက်မှာအမှတ်စဉ်လက်မှတ်ယူပြီးခေါ်တာကိုစောင့်ပါ
แปลภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า แบบฟอร์มใบสมัคร กรอก เสร็จแล้ว ถ้าหากว่า ด้านโน้น ที่ ลำดับหมายเลข เอา เสร็จแล้ว เรียก การที่ รอ ทำเถอะ แล้ว เรียก การที่ รอ ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่า โก เป็นคำตำหลังคำนามเพื่อแสดงสถานะการของประโยคไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ บี้เป็นคำเชื่อมคำกริยาแสดงว่าถ้าหรือถ้าหากว่าโฮเบแปลได้ว่าด้านโน้นอမှတ်စဉ်လက်မှတ်แปลว่าลำดับหมายเลขอยู่แปลว่าเอาหยิบหรือรับคอแปลว่าเรียกเศร้าแปลว่ารอนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ากรอกใบสมัครเสร็จให้ไปหยิบบัตรคิวที่ตรงโน้น แล้วรอเรียกค่ะ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าလျှောက်လွှာပုံစံကိုဖြည့်ပြီးရင်ဟိုဘက်မှာအမှတ်စဉ်လက်မှတ်ယူပြီးခေါ်တာကိုစောင့်ပါ။
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนากันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่า มีนายจ้างคนไทยหรือคนที่เขียนภาษาไทยได้มาด้วยไหม พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า ထိုင်းအလုပ်ရှင်ဒါမှမဟုတ်ထိုင်းစာရေးတတ်တဲ့သူပါလာသလားထိုင်းအလုပ်ရှင်ဒါမှမဟုတ်ထိုင်းစာရေးတတ်တဲ့သူပါလာသလားนะคะ ในประโยคนี้คำว่านะคะ ในประโยคนี้คำว่าတတ်เป็นคำกริยาช่วย ใช้ในความหมายที่ว่ามีความสามารถในการทำอะไรสักอย่าง โดยศึกษาค้นคว้า และสามารถทำเป็นทำได้ดีนะคะแต่ในอีกกรณีหนึ่งคำว่าတတ်นี้ใช้เติมหลังคำกริยาเพื่อใช้ในความหมายที่ว่า มักจะเป็นมักจะเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันว่า พูดภาษาไทยเป็นไหม พูดไทยสกาเปียวตะตะลา เย็บผ้าด้วยจักรเป็น พูดว่า စက်ချုပ်တတ်ပါတယ်စက်ချုပ်တတ်ပါတယ်นายจ้างมักจะมาตรวจงานทุกวันအလုပ်ရှင်ကတနင်္လာနေ့တိုင်းလာစစ်တတ်ပါတယ်အလုပ်ရှင်ကတနင်္လာနေ့တိုင်းလာစစ်တတ်ပါတယ်ทำงานทำความสะอาดเป็น พูดว่าသန့်ရှင်းရေးလုပ်ငန်းသန့်ရှင်းရေးလုပ်ငန်းလုပ်တတ်ပါတယ်သန့်ရှင်းရေးလုပ်ငန်းလုပ်တတ်ပါတယ်นะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาเป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ လူမှုဖူလုံရေးအာမခံလုပ်ဖို့ဘယ်မှာလျှောက်ရမလဲခင်လုပ်ဖို့ဘယ်မှာလျှောက်ရမလဲခင်ဗျ
အရင်ကလျှောက်ဖူးသလားအသစ်လျှောက်တာလား
လူမှုဖူလုံရေးအာမခံတခါမှမလျှောက်ဖူးပါဘူး
အာမခံရယူသူမှတ်ပုံတင်တဲ့လျှောက်လွှာပုံစံစောပေါ်စော103မှာအရင်ဖြည့်ရမယ်
ထိုင်းစာနဲ့ရေးရမလား
ထိုင်းစာနဲ့ရေးရမယ်ထိုင်းအလုပ်ရှင်ဒါမှမဟုတ်ထိုင်းစာရေးတတ်တဲ့သူပါလာသလား
ထိုင်းစာရေးတတ်တဲ့သူငယ်ချင်းပါလာတယ်
အာမခံလျှောက်မဲ့သူရဲ့အလုပ်လုပ်ခွင့်လက်မှတ်မိတ္တူနဲ့နိုင်ငံကူးလက်မှတ်စာအုပ်မိတ္တူပေးပါ
ဟုတ်ကဲ့ဒီမှာပါ။
အလုပ်ရှင်ရဲ့အမျိုးသားမှတ်ပုံတင်ကတ်မိတ္တူနဲ့ကိုယ်စားလှယ်လွှဲစာကိုပါလာသလား
ဟုတ်ကဲ့ဒီမှာပါ
လျှောက်လွှာပုံစံကိုဖြည့်ပြီးရင်ဟိုဘက်မှာအမှတ်စဉ်လက်မှတ်ယူပြီးခေါ်တာကိုစောင့်ပါ
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่า ซิมพูแทชุมพูนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่า ซิมพูแทชุมพูจี
ဆင်ဖိုးထက်ချွန်းဖိုးကြီးนะคะ แปลตรงได้ว่ามากกว่าค่าช้าง ค่าตะขอแพง คำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือสินค่า ชุนแปลว่าตะขอบังคับช้าง หรือปะตักช้าง จี้แปลว่าใหญ่หรือราคาแพงนะคะ ความหมายของสุภาษิตนี้คือ ราคาของตะขอบังคับช้างสูงกว่าราคาของช้างคะซึ่งเปรียบเทียบว่า มูลค่าของสิ่งที่เป็นหลักเป็นสำคัญ ยังน้อยยิ่งกว่ามูลค่าของอุปกรณ์เสริม หรือสิ่งที่ไม่สำคัญที่จะต้องใช้ควบคู่ด้วยกันนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดสนทนาภาษาเมียนมาเรื่องการสมัครขึ้นทะเบียนที่งานประกันสังคมได้หมดลงแล้วนะครับ พบกับผมอดิศรประกอบกิจ และอาจารย์ตูซาหน่วยได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับมิงลาบากมีย